Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday. Saturday.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พอดีได้บัวหิมะมาสองกิโลค่ะ ยังไม่เคยชิมเลยนะคะ เนี่ยครั้งแรกนะคะ เป็นบัวหิมะของจีนนะคะ พอดีเห็นเขาบอกว่ามีประโยชน์มากมายนะคะ ก็เลยหาโอกาสเอามาลองชิมดูนะคะ ก็สั่งเพื่อนเอามาสองกิโลนะคะ ไปให้พ่อค้าไปส่งที่บ้านเพื่อนนะคะ ก็ไปเอาที่บ้านเพื่อนเนาะ ทีนี้เพื่อนก็ให้ฟรีค่ะ สองกิโลเลยพอดีเอาเห็ดไปฝากเพื่อนด้วยแหละค่ะ เขาก็เลยบอกว่าเอามาแลกกัน เขาไม่ ไม่เอาตังไง ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาบอกเคล็ดลับในการปอก แล้วก็ อ่า ประโยชน์จากบัวหิมะสดกันนะคะ ไปรับชมกันในคลิปนะคะ ก่อนอื่นก็เอาบัวหิมะล้างก่อนนะคะ เพราะว่าตรงหัวของเขาเนี่ยจะมีดินนะคะ ตอนที่ขุดมาใช่ไหม เขาอาจจะล้างไม่สะอาดเนาะ เราก็มาขัดนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้สกอตไบรท์ขัดเลยค่ะขัดให้หัวเขาขาวๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเรายังไม่กินเนี่ย เราก็สามารถขัดแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ ถ้าเราจะกินเราค่อยมาปอกทีหลังนะคะ เพราะว่าจะไม่ทำให้บัวหิมะดำนะคะ แล้วก็ล้างแบบนี้นะคะ ล้างไปเรื่อยๆนะคะ เจ้าบัวหิมะเนี่ยก็มีชื่อเรียกหลายอย่างเหมือนกันนะคะ เรียกว่าผลบัวหิมะ หัวบัวหิมะ รากบัวหิมะบัวหิมะสด หรือจะเรียกว่าบัวหิมะจีนก็ได้นะคะ แต่ประเทศจีนเขาจะเรียกว่าเสเวียเหลียนกว่านะคะ แปลเป็นภาษาไทยเขาก็จะเรียกว่าผลไม้แห่งเทพเจ้าค่ะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดหัวเจ้าบัวหิมะแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมน้ำนะคะสำหรับไว้แช่เจ้าบัวหิมะนะคะ หลังจากที่เราปอกเปลือกเจ้าบัวหิมะนะคะ ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ใส่มะนาวด้วยนะคะ หนึ่งถึงสอง ซีก แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ ว่าจะอยากใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เลยนะคะ อันนี้ไม่จำกัดค่ะ หลังจากที่เราเตรียมน้ำสำหรับแช่เจ้าบัวหิมะแล้วนะคะ เราก็มาทำการปอกเปลือกเจ้าบัวหิมะกันค่ะ เจ้าบัวหิมะนะคะ จัดอยู่ในวงของทานตะวันนะคะ เป็นพืชพื้นเมืองที่มีต้นกำเนิดในแถบอเมริกาใต้นะคะ จริงๆแล้วนะมันก็ไม่ใช่ผลไม้อะไรหรอกค่ะ เพียงแต่เราเข้าใจผิดว่ามันเป็นผลไม้ เพราะว่าเราชอบกินกันแบบสดๆนั่นเองนะคะ เจ้าบัวหิมะนะคะ รูปร่างมันจะคล้ายๆกับมันเทศเนาะ เปลือกบางรสออกหวานๆเหมือนแห้วผสมกับมันแก้วประมาณนั้นนะคะ ออกจะฉ่ำๆน้ำเหมือนสาลี่ประมาณนั้นนะคะ และก็กรอบๆ เป็นผลไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำด้วยนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดความอ้วนนะคะ หรือกำลังควบคุมน้ำหนักนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินและธาตุหลายชนิด มีแคลเซียม แมกนีเซียม ธาตุเหล็ก ธาตุถังกะสี ธาตุซีลีเนียม ประมาณนั้นนะคะ และรากบัวหิมะนะคะ สรรพคุณใช้เป็นยาสมุนไพรในการรักษาอาการต่างๆได้ด้วยนะคะ ประโยชน์ของบัวหิมะสดก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะนำมารับประทานสดก็ได้รสชาติที่อร่อยหวานชื่นใจนะคะ เป็นอาหารที่บำรุงสุขภาพเสริมความงามด้วยค่ะ มีส่วนช่วยป้องกันการเกิดสิวฝ้าบนใบหน้านะคะสำหรับผู้หญิงนะคะ ช่วยรักษาโรคเบาหวานนะคะ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ไขมันคอเลสเตอรอลด้วยค่ะ ช่วยในด้านโรคความดันโลหิตสูงด้วยนะคะ ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งด้วยนะคะ ช่วยป้องกันจากสารพิษจากมลภาวะและสารก่อมะเร็งนะคะ ช่วยให้หลอดเลือดอ่อนตัว ช่วยบำรุงหัวใจและเส้นเลือด ช่วยควบคุมของเหลวในเลือดนะคะ ช่วยแก้อาการร้อนใน ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้อย่างเป็นปกตินะคะ สรรพคุณเยอะจริงๆนะคะสำหรับเจ้าบัวหิมะเนาะ วิธีการปอกก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ปอกเข้าไปลึกๆนะคะ ให้เห็นข้างในสีเหลืองๆเนาะ เวลาเรารับประทานเนี่ยก็จะได้รสชาติหวานกรอบอร่อยนะคะ หลังจากที่เราปอกเปลือกเจ้าบัวหิมะเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปแช่ในน้ำเกลือกับน้ำมะนาวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะสำหรับแช่ไว้ในตู้เย็นค่ะ วิธีการหั่นก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ